ธุรกิจร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จใช้หลักการบริหารงานด้วยศิลปะ ตั้งแต่การตกแต่งร้านให้ดูสดชื่น งานบริการที่เป็นกันเองและดูอบอุ่น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทย และไปทำความรู้จักกับร้านลามูคาเฟ่ ร้านอาหารชื่อดังที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันในนามของบ้านตึกเหลือง และไปทราบถึงความเป็นมาจากคุณทารินอาวัฒนกุลเทพ เจ้าของร้านลามูคาเฟ่เชียงใหม่กันค่ะ
มาเที่ยวเชียงใหม่ชมวัฒนธรรม ชมธรรมชาติ แล้วอย่าลืมมาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านลามูคาเฟ่เชียงใหม่นะครับ ร้านลามูคาเฟ่เชียงใหม่เดิมทีนะครับ เราทำร้านทำผมหรือเรียกว่าซาลอนมาก่อน หลังจากนั้นเรามีความรู้สึกว่าลูกค้าที่มาทำผมร้านเราเนี่ยต้องนั่งคอยหรือว่าเพื่อนหรือญาติที่มาต้องนั่งคอยนานหลายท่าน เราเลยมีไอเดียว่าอยากทำคาเฟ่หรือร้านอาหารเล็กๆที่อยู่กับซาลอน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของลามูคาเฟ่บ้านเหลืองแห่งนี้ ซึ่งความผสมผสานนั้นเนี้ยเราถือว่ากลมกล่อม และก็ให้บริการลูกค้าได้หลายอย่าง เมื่อลูกค้ามาที่ร้านเราแล้วเนี่ยมาใช้บริการทั้งทำผมและทานอาหาร ทานเครื่องดื่ม ทานกาแฟ ทานขนม ซึ่งถือว่าได้เติมเต็มความสุขได้หลายรูปแบบทีเดียวครับ ร้านลามูคาเฟ่เชียงใหม่ จุดที่ลูกค้าชอบในการมาใช้บริการร้านเราคือการได้นั่งโซน outdoor โซน outdoor ถือว่าเป็นโซนอยู่ในสวนสวยร่มรื่น เรารังสรรค์สวนสร้างสวนและตกแต่งสวนให้ดูบรรยากาศที่ร่มรื่นมาก สวนที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้ทำให้ลูกค้านั่งอยู่ในตัว outdoor ของเราในตัวสวนของเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นและก็ร่มรื่นไม่ร้อนนะครับ แต่บางครั้งเมื่อมีฝนตกหรือว่ามีอากาศที่ร้อนหน่อย เรามีโซน indoor ห้องแอร์ที่ลูกค้าก็นั่งได้สบายๆ จุดหนึ่งที่ลูกค้าชอบมากและถือเป็นไฮไลท์ในการตกแต่งร้านคือการใช้กุหลาบพันธุ์อังกฤษที่ปลูกที่เชียงใหม่นี่แหละครับ ปลูกที่โครงการบนเสมิงนี่แหละครับ กุหลาบอังกฤษ สีชมพู สีเหลือง สีม่วง เติมอยู่บนโต๊ะ ทุกคนจะมีความสดชื่น ความสดใสนะครับ หาที่ไหนไม่ได้ครับ นอกจากที่ลามูคาเฟ่เชียงใหม่ครับ เมนูจานอร่อยของวันนี้ที่อยากนำเสนอนะครับ ก็อยากเสนอเมนูที่ตัวเองชอบมากก่อน เพราะว่าเนื่องจากตัวเองเป็นคนใต้นะครับ เราก็มีเมนูอาหารใต้หลายเมนูทีเดียว แกงเหลืองปลากระพงหรือแกงส้มของคนใต้ ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของเรา เพราะเครื่องปรุงหรือเครื่องแกงที่เราใช้อยู่เนี่ยเอามาจากบ้านผมเลยครับ ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ส่วนเมนูอื่นๆของภาคเหนือก็คือยำอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดถือว่าเป็นวัตถุดิบพื้นเมืองของเชียงใหม่ ดังนั้นในการส่งเสริม วัตถุดิบของพื้นเมือง เราเลยหยิบอะโวคาโดมาทำซึ่งเรามั่นใจว่ายำอะโวคาโดของเราก็อร่อยมาก และก็มีประโยชน์นะครับ ที่เป็นไฮไลท์ช่วงนี้ลูกค้าชอบมากเหลือเกินนะครับ ก็คือปลาตะเพียนตัวใหญ่ไร้ก้าง ไข่เต็มพุง จริงๆปลาตะเพียนเนี่ยทานยาก แต่เรามาทำให้ทานง่ายโดยที่ว่าไม่มีก้างเลย ซึ่งมั่นใจว่าถ้าทุกคนได้มาทานเมนูปลาตะเพียนตัวใหญ่ตัวนี้ของเราซึ่งไร้ก้างไม่มีก้างเนี่ยทุกคนต้องชอบครับ แล้วก็สำหรับอีกอันนึงที่พลาดไม่ได้เลยคือผัดใบเหลียงกับไข่ แล้วเราใส่ปลาสลิดกรอบลงไป รับรองครับว่าผัดใบเหลียงของเราไม่น้อยหน้าใครทีเดียวครับผมสำหรับเมนูขนม โอ้โห เมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบมาก ถือว่าเป็นเมนู signature ของเราก็คือแพนเค้กซูเฟล่แพนเค้กซูเฟล่ทำด้วยไข่ขาวและนมเป็นหลัก เพราะฉะนั้นจะแคลอรี่แคลอรี่ต่ำมากครับ ทานแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องอ้วนเลย แต่จุดไฮไลท์อยู่ที่ความอร่อยและความนุ่มเหมือนทานแล้วละลายในปาก งานอีเวนต์ฟังก์ชันเราจัดอยู่สม่ำเสมอนะครับ งานแต่งงานก็จัดไปหลายงาน งานหมั้น งานเลี้ยงฉลอง หรืองานเปิดตัวสินค้า งานประชุมสัมมนาก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้ประชุมสัมมนาไม่ได้ประชุมกันในห้องโรงแรมแคบๆแล้วนะครับ สามารถมาประชุมห้องประชุมของเราที่เห็นสวนสวยด้วยและประชุมด้วย พื้นที่เรามีหลายโซนหลายส่วนที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเลือกได้หลายโซน เลือกได้หลายส่วน และมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะมากมายนะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับเรามาสัมผัสกับธรรมชาติ มาเสพวัฒนธรรมของเชียงใหม่ อย่าลืมนะครับ เรามีอาหารอร่อยๆ ให้ทุกคนได้มาลิ้มรสลิ้มลองกัน ลามูร์ คาเฟ่ เชียงใหม่ ถือเป็นร้านหนึ่งที่อยากฝากไว้ในใจทุกคน เพราะว่าอาหารของเราจานเด็ดทั้งสี่ภาคที่คัดสรรมา มั่นใจครับว่าทุกคนจะต้องชอบไม่เมนูใดก็เมนูหนึ่ง ที่สำคัญขนมเราก็มีหลากหลายมาก และอร่อยมากด้วยครับ
นอกจากบรรยากาศร้านรสชาติอาหารแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ลามูคาเฟ่ได้รับการการันตีว่าเป็นร้านอาหารที่ครองใจนักท่องเที่ยวคือ งานบริการ จากบริกรที่ได้รับการฝึกฝนและอบรมเป็นอย่างดี ด้วยลีลาและการเอาใจใส่ เป็นจุดดึงดูดให้ที่นี่เมื่อมาถึงแล้ว จะต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ